พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เป็นการส่วนพระองค์ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อทอดพระเนตรการสาธิตเครื่องผสมเกลือไอโอดีน ในพระราชดำริ และทรงลงพระปรมาภิไธย ณ ห้องสมุด วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ ในวันเดียวกัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อทอดพระเนตรอุปกรณ์สำหรับคนตาบอดวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เริ่มจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน ตั้งอยู่เลขที่ เก้า ถนนเวียงแก้ว ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่
ผู้บริหารสถานศึกษา
มีนายไพบูลย์ วงยิ้มย่อง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ
นายบรรเลงตั้งโภคานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายอรัญ พวงพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายมนัส อาจองค์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและความร่วมมือ นายปัญญชาติ วงศ์ปัญญา รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการศึกษา
วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาของรัฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถานศึกษาที่เปิดสอนทางด้านวิชาชีพ โดยเน้นประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมเป็นหลัก ปัจจุบัน วิทยาลัยได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรวิชาช่างอุตสาหกรรม สองระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวชหลักสูตร สาม ปี รับผู้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหรือเทียบเท่า เข้าเรียนในระบบปกติและระบบทวิภาคี สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตร สอง ปี รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช มัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า เข้าเรียนในระบบปกติ ระบบทวิภาคี และระบบเทียบโอนประสบการณ์ความรู้ แผนกวิชาที่เปิดทำการสอนในวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างโลหะ แผนกวิชาช่างไฟฟ้า แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง แผนกวิชาเทคนิคสถาปัตยกรรม แผนกวิชาเทคนิคพื้นฐาน แผนกวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ เป็นแหล่งวิทยาการแห่งการเรียนรู้ มุ่งมั่นจัดการศึกษาด้านวิชาชีพทุกระดับ ให้ได้คุณภาพมาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของตลาดแรงงาน และให้ชุมชนมีส่วนร่วม